สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาสังคมเราจะไปเรียนเรื่องโรงเรียนของฉันนั่นเองนะคะ โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สำหรับเด็กใช่ไหม ในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ร่วมกันมากมายเลยนะคะ เราไปดูสมาชิกในโรงเรียนกันดีกว่านะคะว่ามีใครบ้าง คนแรกเลยนะคะก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองนะคะ คนที่สองก็คือรองผู้อำนวยการโรงเรียน คนที่สามก็คือครู 4นักเรียนนะคะ และสุดท้ายก็คือภารโรงนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าแม่บ้านแม่ครัวนั่นเองนะคะ สมาชิกทุกคนในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ย มีหน้าที่อะไรกันบ้าง เริ่มจากคนแรกนะคะก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ หรือท่านผอ.นั่นเองนะคะผอ.เนี่ยก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบบริหารงานของโรงเรียนนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนสมาชิกในห้องของเรา ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนหัวหน้าห้องนั่นเองนะคะ คอยดูแลรับผิดชอบห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ คนที่สองนะคะก็คือรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ช่วยบริหารงานของโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ ถ้าเปรียบเป็นสมาชิกในห้องเรียนของเรานะคะ รองผู้อำนวยการเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนรองหัวหน้าห้องนั่นเองค่ะ คนที่สามนะคะก็คือคุณครูค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีหน้าที่สอนหนังสือและอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนดีนะคะ คนที่สี่นะคะก็คือนักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะก็จะมีหน้าที่เรียนหนังสือและปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือนักการภารโรงนะคะ หรือแม่บ้านแม่ครัวนะคะที่เราเรียกกันใช่ไหมคะ ก็จะมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนั่นเอง แต่ว่าหน้าที่ในการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของภารโรงเพียงคนเดียวนะคะ เป็นหน้าที่ของ เด็กทุกคนเลยนั่นเองนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียน ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดนั่นเองนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะได้น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเราอยู่ในโรงเรียนนะคะ สมาชิกในโรงเรียนเนี่ยยังมีสิทธิในการทำสิ่งต่างๆ แต่ต้องไม่กระทบกับสิทธิของผู้อื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1. มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นเมื่ออยู่ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาได้นะคะ 2 ครูเนี่ยก็จะมีสิทธิในการอบรมสั่งสอนนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ส่วนนักเรียนเนี่ยก็จะต้องตั้งใจฟังที่คุณครูเขาอบรมสั่งสอนด้วยนะคะ 3 ก็คือนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะมีสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็จะไม่มีใครเนี่ยมาทำอันตรายเราได้เมื่อเราอยู่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการมีสิทธิในการได้รับการอบรมสั่งสอนจากคุณครูนั่นเองนะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ ปฏิบัติตามสิทธิของตนเอง และรู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่นนะคะ เราเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันในโรงเรียนได้อย่างสงบสุขนั่นเองค่ะ วันนี้ครูพลอยก็ต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย